สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับเจนแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเห็นไหมเรามาในแบบชุดนักเรียนนะคะ ทุกคนเห็นไหมแบบผูกไทมาแบบเต็มยศมากๆเลยนะคะ เพิ่งเลิกเรียนนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปนะคะว่าในกระเป๋านักเรียนนะคะ แบบเรียนที่แคนาดาเนี่ยคือต้องเอาอะไรไปโรงเรียนบ้างนะคะ จะเหมือนที่ไทยหรือเปล่านะทุกคน มาดูกันเลยค่ะ ก็คืออย่างแรกนะคะที่แตกต่างอย่างหนึ่งก็คือกระเป๋านะคะ ทุกคนเราใช้เป็นกระเป๋าเป้นะคะ ทุกคนจะเห็นว่าน้องแบบไซส์ใหญ่มากๆแล้วก็มีความหนักนะคะ ทุกคนหนักแบบ โอเคเหมือนยกแบบดัมเบลอะไรอย่างนี้ จะมาดูอย่างแรกนะคะว่าเราเอาอะไรไปบ้างโอเค ก็อย่างแรกต้องเปิดกระเป๋าก่อนเนาะ อย่างแรกนะคะ ทุกคนอย่าตกใจเนาะ <laughs> กุญแจค่ะ blah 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 ก็คือว่ามันดูใหญ่นิดนึงนะทุกคนคือมันจะมีแบบ fob อารมณ์ประมาณคีย์การ์ดอะทุกคนเหมือนต้องแบบแตะเข้าเพื่อเปิดประตูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นกุญแจห้องเนาะแล้วก็อันนี้ก็เป็นพวงกุญแจต่างๆนะคะโรงเรียนเราแบ่งเป็นบ้านนะคะ ก็จะมีหลาย ๆ บ้าน เราก็ได้มาจากเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นของสะสมอย่างหนึ่งเนาะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะกระติกน้ำนะคะทุกคนเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เราเป็นคนหิวน้ำบ่อยนะคะ ก็เลยต้องดื่มน้ำตลอดเวลา แล้วก็กล่องดินสอนะคะทุกคน อันนี้คือ เราอยากจะโชว์สิ่งที่อยู่ข้างในนะคะทุกคน คือเรามีของเยอะมากทุกคน แต่คือมันไม่ได้เกี่ยวกับการเรียน 100%นะคะ ในกระเป๋าดินสอเรา เพราะว่าเรามีลิปสติกนะคะ อย่างแรก <laughs> รู้เลยว่าเป็นคนยังไงนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกไฮไลท์ต่างๆนานานะคะ ทุกคนเห็นไหม เรามีหลายสีมาก คือแบบมีทั้งอันจิ๋ว อันเล็ก อันใหญ่นะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ทุกคนกระจกค่ะทุกคน อาจจะเห็นว่าความเก่านิดนึงนะ เพราะว่าเราใช้มาแบบ หลายปีแล้วอะ ก็จะมีลิปมันนะทุกคนสิ่งที่จำเป็นอีกอย่างหนึ่งแล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้นะคะช่วงนี้ยุคแบบโควิดนะคะ ก็เป็นแบบ แอลกอฮอล์นะคะทุกคนก็จะแบบฉีดๆแบบนี้ได้นะแบบฉีดๆแล้วก็แบบโอเคล้างมือสักหน่อย ที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็เป็นพวกปากกา blah blah อะไรอย่างนี้ สิ่งต่อไปนะคะ อันนี้นะคะเป็นเสบียงนะคะ กองทัพเดินด้วยท้องนะทุกคนเป็นคติของเรา ก็เป็นหมากฝรั่งนะคะ ติดมากๆ คือมาที่นี่คือหิวใช่ไหมในห้องก็กินอะไรไม่ได้ขนมก็ไม่มีก็เลยต้องเคี้ยวหมากฝรั่ง <laughs> แก้หิว อันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราเพิ่งซื้อมาเนาะก็เป็นลูกอมนะคะอันนี้เป็นแบบลูกอมที่เปรี้ยวมากเห็นปะมันชื่อว่า Atomic Sour นะคะทุกคนก็คือมันเปรี้ยวอะกินแล้วแบบตื่นแบบ ตาสว่างมากๆสิ่งต่อไปเนาะ เครื่องคิดเลขนะคะทุกคนต้องเป็นแบบ scientific calculator นะคะ ก็เอาไว้เรียนเลขนะคะ แล้วก็กระเป๋าตังค์นะคะทุกคนก็จะไม่ได้โชว์นะว่ามีตังค์เท่าไหร่ความลับ <laughs> แล้วก็สายชาร์จคอมนะคะอันนี้ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นยุคแบบ new normal ใช่ไหมคะทุกคนก็คือเราใช้การเรียนเป็นแบบออนไลน์ทุกอย่างจริงๆนะคะ ต้องใช้คอมทุกคาบนะคะ แล้วก็เราพูดถึงสายชาร์จคอมก็ขาดไม่ได้นะคะ ก็ต้องมีคอมพิวเตอร์นะคะของเรา นี่ค่ะทุกคนเดี๋ยวเราโชว์ ภูมิใจ <laughs> นี่ทุกคนคือสิ่งที่แบบเราอยากจะบอกว่ามันเจ๋งมากๆ คือที่ไทยเราไม่เคยใช้แบบนี้เลย แต่คือมันดึงคีย์บอร์ดออกมาได้ <laughs> ปกติใช่ไหมคือที่ไทยใช่ไหมก็จะใช้แต่แบบเรียกว่าอะไรที่เป็นคอมแบบปกติเข้าใจไหมทุกคน อันนี้คือโรงเรียนให้คอมมานะคะ โอเคเรามาทางด้านโซนการเรียนบ้างนะคะ ทุกคนก็คือหนังสือทั้งหลายแหล่นะคะ ทุกคนหนังสืออันนี้เป็นหนังสือที่น้องเจนภูมิใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นหนังสือเล่มที่หนาที่สุดในกระเป๋านะคะ <laughs> ดูความหนานะคะ ทุกคนแบบโอ้ my god นี่เราซื้อแพงมากๆเลยนะคะ เป็นหนังสือเลขนะคะ เลขเกรด12 ของเรานะคะ โอ้ my god คือในตำรานี้มีทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆนะคะ ทุกคนเราจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะ แบบไม่เห็นอะไรเลยนั่นแหละ โอเค move on ไปที่สิ่งต่อไปนะคะ ทุกคน ก็สมุดจดนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากรองลงมา ก็หนาเหมือนกันนะคะ แล้วว่าเราซื้ออันหนาไปนิดนึงนี่ ทุกคนดูโน้ตของเรา อันนี้ของคาบ marketing นะคะมาเดี๋ยวเราขอโชว์นิดนึง เพราะว่ารู้สึกภูมิใจนะคะ เพราะว่าเราจดโน้ตสวยมาก นี่ค่ะภาษาอังกฤษนะคะ ทุกคนอาจจะไม่สวยเท่าบางคนที่เมืองไทยนะคะ แต่ว่าเราว่าเราก็ทำได้แค่นี้ก็รู้สึก happy แล้วนะคะ นี่โอเค ข้ามข้ามสิ่งต่อไปนะคะเป็นสิ่งที่เราเพิ่งได้มาเมื่อวานเลยนะคะ ทุกคนก็คือหนังสืออันนี้นั่นเองนะคะ ก็คือมันเป็นนิยายนะคะ ทุกคนทุกคนน่าจะรู้จักเรื่องนี้กันเนาะเพราะมันค่อนข้างจะดังเลยแหละ แต่ว่ามันค่อนข้างเก่าแล้วนะคะ ก็คือโรงเรียนนี้นะคะ จะชอบให้เราอ่านหนังสือนะคะ อาทิตย์ละ 3 ครั้งนะคะ ทุกคน 15 นาทีนะคะ ในคาบครูคาบอังกฤษเขาจะเว้นเวลาช่วงนี้ให้เรานั่งอ่านแบบเงียบๆนะคะ จะเรียกว่าเวลาแบบ silent reading นะคะ ทุกคนนี่ก็จะเป็นแบบปกตินะคะ ทุกคน แต่คือเราอ่านวันนี้คือมันดีนะทุกคนเราว่ามันโอเคเลย คือคำศัพท์ไม่ยากเกินไป สิ่งต่อไปนะคะ ทุกคนอันนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันคือแฟ้มนะคะ หรือว่าที่ก็เรียกว่า binder นะคะ ทุกคนก็นี่ก็จะเป็นแบบเก็บของอะไรเงี้ยนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตารางเรียนของเราเนาะว่าเป็นแบบวันนี้แบบมีเรียนอะไรบ้าง ก็ต้องแบบตามสิ่งที่ตารางบอกไว้นะคะ แล้วก็ไปเรียนตามห้องเรียนนั้นๆเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นพวกแบบข้อสอบหรือไม่ก็แบบอะไรต่างๆนะ นี่เห็นไหมได้เต็มทุกคน <laughs> แบบโอ้ my god คือชาตินี้เกิดมาทั้งชาติไม่เคยสอบเลขได้เต็มโอ้โหรอบนี้แบบสอบเลขได้เต็มครั้งแรก อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ทุกคนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นี่ก็จะเป็นโน้ตแบบต่างๆนานานะคะทุกคน ตอนนี้ช่องหลักของเราก็หมดไปแล้วนะคะ เห็นไหมคะทุกคนว่ามันเป็นช่องเปล่าแล้วนะคะ แล้วช่องต่อไปนะคะก็จะมีช่องหน้าข้างหน้าอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนก็จะใส่ของแบบนิดๆหน่อยๆไว้นะคะ ก็คือแป้งฝุ่นนั่นเองนะคะทุกคนก็จะเอาไว้โปะหน้าระหว่างวันนะคะ เพราะว่าหน้ามันก็จะมันเนาะทุกคนนั่นแหละ และเสร็จปั๊บอันสุดท้ายและท้ายที่สุดนะคะ ทุกคนก็คือหูฟังนั่นเองนะคะ เพราะว่าคือคาบที่โรงเรียนเราอะบางทีเขาจะส่งนักเรียนไปเรียนที่โรงอาหาร เพราะว่าห้องเรียนห้องหนึ่งอะเขาก็จะกำหนดไว้ใช่ไหมสมมติว่าให้แค่ 12 คนอะไรเงี้ยในต่อห้อง แต่ว่านักเรียนในห้องนั้นอะมันเกินเข้าใจไหมทุกคนเขาก็จะแบบส่งไอ้พวกที่เกินอะลงไปโรงอาหารเพื่อไปเรียนออนไลน์ ก็เลยต้องแบบฟังครูแบบไลฟ์อะเข้าใจไหมก็เลยต้องใส่หูฟังเออนั่นแหละก็เลยจำเป็นมากๆนะคะทุกคนโอเคนี่ก็เป็นแบบสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าของเรานะคะ ตอนไปโรงเรียนนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ได้ข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เจนด้วยนะคะ วิดีโอต่อไปมาก็จะได้ดูได้เลยนะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย